ขั้นตอนการตั้งเรื่องสละชื่อ ไปที่โปรแกรม Credit and Transfer Transaction ยกเลิกและเปลี่ยนแปลงสัญญา เปลี่ยนแปลงชื่อที่อยู่และอนุมัติ เลือกโครงการ คลิกที่ช่องเลขที่สัญญา กด Search Refresh พิมพ์ยูนิตที่ต้องการค้นหา คลิกที่ยูนิตเพื่อทำการ Sort Data Yes Go เมื่อพบชื่อยูนิตที่ต้องการแล้วกดโอเค ใส่ชื่อผู้จะซื้อที่ยังต้องการให้อยู่ในระบบ กดปุ่มแท็บ ข้อมูลของลูกค้าจะแสดงขึ้นมา จากนั้นคลิกที่ช่องผู้จะซื้อร่วม 2 กด Search กด Refresh คลิกที่ช่อง CU Name เพื่อทำการ Sort Data เลือกรหัสที่ว่างอยู่ กดโอเค จากนั้นลบรหัส เลือกเมนูสละชื่อ กรณีมีค่าธรรมเนียม ให้ใส่ค่าธรรมเนียม กรณีไม่มีค่าธรรมเนียม ให้กดเซฟ กรณีมีค่าธรรมเนียม ให้ใส่ค่าธรรมเนียมแล้วกดเซฟ กรณีไม่มีค่าธรรมเนียม ให้กดเซฟได้เลย กด Yes เพื่อทำการบันทึกข้อมูล เสร็จสิ้นกระบวนการสละชื่อ เสร็จสิ้นกระบวนการตั้งเรื่องสละชื่อ